สวัสดีครับทุกคน สงสัยกันไหมว่าโลกที่เราเหยียบย่ำอยู่ทุกวันนี้ มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง บอกเลยว่าเรื่องมันยาว แต่ผมจะสรุปให้เข้าใจง่ายๆ ในเวลาไม่ถึง หนึ่ง นาที ย้อนกลับไปเมื่อ สี่พันหกร้อย ล้านปีก่อน ตอนนั้นในระบบสุริยะเรามีแค่ฝุ่นผง ก๊าซ และหิน อวกาศมันวุ่นวายมาก แล้วแรงโน้มถ่วงก็เริ่มทำงาน ดูดทุกอย่างเข้าหากัน เอ๊ะ แล้วมันจะรวมกันเป็นโลกได้ยังไงอะใช่ครับ มันต้องใช้เวลา ฝุ่นผงและหินพวกนั้นชนกันไปมา เรื่อยๆ จนรวมตัวกันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เหมือนปั้นดินน้ำมันก้อนโต การชนแต่ละครั้งมันรุนแรงมาก ทำให้โลกเริ่มร้อนขึ้นเรื่อยๆ จนทุกอย่างละลายเป็นแมกมาเดือดพล่าน โอ้โห น่ากลัวจัง ใช่ครับ แต่ใจเย็นๆ หลังจากนั้นโลกเริ่มเย็นตัวลง ผิวโลกเริ่มแข็งตัวกลายเป็นเปลือกโลกที่เราอาศัยอยู่ แต่เรื่องราวมันยังไม่จบ ภูเขาไฟระเบิด ฝนตกหนักเป็นล้านล้านปี จนเกิดเป็นทะเล และในที่สุดชีวิตก็ถือกำเนิดขึ้น สรุปง่ายๆ โลกเกิดจากการรวมตัวของฝุ่นผงและหินในอวกาศ ผ่านการชน การหลอมละลาย และการเย็นตัว จนกลายเป็นดาวเคราะห์ที่เราเรียกกันว่าโลกนั่นเอง เจ๋งใช่ไหมล่ะ?